สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้โห
หุยอา
ไหน
อากาศดีกว่าตอนกลางวันเยอะเลย
ไหน จริงฮะ
อ่า
โอ้โห รอกันมานานแล้วไหนขอเสียง Central Village หน่อยได้ไหม ไหนขอเสียงไดโน่น็อกดาวน์เดอะเวย์หน่อยได้ไหม สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับผมออฟโรดนะครับ
สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เชิญมานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่เชิญมา
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เตรียมโชว์กันมาเท่านี้
ใช่
เพราะว่ากลางวันโชว์ไปหมดแล้วนะฮะ เราเล่นไหนใครมาตั้งแต่เช้าบ้างไหมครับ
โห
โหคือผมไม่อยากให้ทุกคนร้อนตากแดดเลยว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะรู้ไหม
ใช
ไม่ได้มี่ผมไปดูแลต้องดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
เออแต่ว่าวันนี้เขามาหาเราถึงที่คือยังไงพวกเราเดี๋ยววันนี้ดูแลความสุขให้ทุกคนแน่นอน
ใช่ทุกคนได้ช้อปปิ้งกันไปบ้างหรือยังเห็นได้ยินมีโปรโมชั่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยช็อปแล้วใช่ไหม
เออ
เออยังไงก็ฝากช้อปปิ้งเผื่อพวกเราด้วยนะฮะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีโชว์แค่นี้
ใช่เรามีโชว์อีกมากมายแต่ว่าวันนี้
สองเพลง
โชว์มากมายคือสองเพลง <laughs> อีกเพลงหนึ่งแล้วก็จบล้อเล่นโอ้โหก็อย่าแกล้งเขาเขาเลยครับเพราะว่าเขาก็มาหาเราเนาะแล้ววันนี้เขาก็เนี่ยเห็นหน้าเรายิ้มกันเต็มไปหมดเลยนี่มีพาแบบว่าลูกเล็กเด็กแดงมาด้วย
รอเล่น พอ เออยังพอหรือเปล่าฮะสองสองสองเพลงนี้พอหรือเปล่าฮะไม่พอเหรอ
เออ
งั้นถ้าอยากฟังอีกขอเสียงดังๆได้ไหมครับอ่างั้นเอาเป็นงี้ขอเสียงดังๆให้กับออฟโรดหน่อย
มาร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะครับโอเคไหม
ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกันใจความสำคัญของคำว่าความรักเป็นเรื่องยากเกินเข้าใจรักคืออะไรไม่มีใครตอบได้เลยทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกันกับสิ่งที่ฉันเรียกมันว่าความรักก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไรยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกลแต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไปช่วยกันมาก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอก็เพราะเป็นเธอจึงได้ รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดนั้น ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนดี ขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกที แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอ เธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับป้า ก็รักไม่ยากเลยโอ้ ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ไม่เคยจะเข้าใจว่าไอ้คำที่ว่ารักมันคืออะไร แต่ฉันนั้นก็เพิ่งจะเข้าใจตอนนี้เธอเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงมาทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย